กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุภสุคนครับ มื้อนี้กระผมคนบ่เวียครับอยู่ที่ ท่าวังหลังเนาะครับ หรือว่าพรานนกนี่แหละครับ เป็นท่าเรือข้ามฟากแม่น้ำเจ้าพระยาครับสำหรับคลิปในมื้อนี้นะครับ ผมก็สิมาแนะนำวิธีการเดินทาง จาก ท่าเรือวังหลังหรือว่าพรานนกครับ ไปเที่ยวที่เอเชียทีคนะครับ สำหรับค่าตั๋วครับก็สี่สิบบาทเท่านั้นครับ เขาก็สิขึ้นเรือธงฟ้าครับผมธงฟ้าเท่านั้นเด้อ อันนี้สิเป็นเส้นทางการเดินเรือนะครับ ก็สิบอก ตามจุดต่างๆ ครับท่าต่างๆนะครับ พูนอยู่ ข้างล่างสุดเลยครับเอเชียทีคเห็นบ่ นี่ครับ ระหว่างท่าเรือนะครับ เขาก็สิสังเกตเห็น เรือด่วนเรือเร็วอย่างผ่านไปมากมายครับ อันนี้ก็สิเป็น อ่าจอบอกครับ พรานนก เอ็น สิบ นะครับ นี่ครับ เรือมาแล้วครับผม ก็เตรียมตัวลงมาถ่ายอยู่ท่าได้ นี่ครับ เป็นเรือธงฟ้าครับ สี่สิบบาทเท่านั้นครับ จาก พรานนกหรือว่าวังหลังนะครับ ไปเอเชียทีค สลับเรือก็สิมีสองชั้นครับ อันนี้ชั้นล่างครับ อันนี้บรรยากาศท้ายเรือครับ การแล่นออกจากท่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศก็ โพเพครับ กำลังสิมืดครับ ประมาณห้าโมงกว่าๆได้ครับ อันนี้ก็ท่ามหาราชครับผม อันเดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นมาเบิ่งข้างเทิง ก่อนครับว่าเป็นจั่งใด ข้างเทิง ชั้นดาดฟ้าเนี่ยก็สิบ่มีหลังคาครับ คนขึ้นมาถ่ายรูปหลายหลายครับ ขึ้นมาตากลมชมวิว นี่ครับบรรยากาศก็ ท้องฟ้าครึ้มๆครับ นี่ตัดสลับมาเห็นหน้าครับหล่อๆของผมจากบาทเนี่ย <laughs> โอ้ยฝนตกพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปข้างล่างก่อนเด้อ โอ้ย เดี๋ยวน้ำเข้าโทรศัพท์โทรศัพท์ห่างอีก โอ้ยนี่แหละครับ ก่อนที่จะลงไปนี่แหละครับ อันนี้กับบรรยากาศของวัดอรุณครับ นี่อันนี้ผมก็ ลงมาข้างล่างประเทศละลายแล้วครับ ท่าเรือวัดอรุณนะครับ อันนี้ก็เป็นท่าไอคอนสยามครับผม คนลงหลายหลาย เขามาย่างห่างกัน หลังจากนั้นก็สิอันนี้ฮอดแถวๆสาทรครับสะพานตากสิน นี่ครับ สังเกตในแม่น้ำเจ้าพระยานะเราก็สิเห็น ทั้งเรือโดยสารทั้ง เรืออาหารดินเนอร์อีหยังประมาณนี้ครับ แล้วก็สิมีเรือขนทรายเรือ ขนอีหยัง นะครับ ในตอนนี้ครับเราเห็นชิงช้าสวรรค์อันบักใหญ่แล้วล่ะครับ ซึ่งเป็น จุดเด่นของเอเชียทีคนะครับ นี่ครับ เรือมันสิเข้าเทียบท่าครับ โอ้ บรรยากาศคือจั่งอยู่ เรือไวกิ้งอะเนาะ <laughs> ก็สิมีธงชาติประเทศต่างๆครับ โปรตุเกสไอร์แลนด์นะครับ อังกฤษฝรั่งเศสธงชาติสยามก็มีครับ บัดทีนี้พอเราลงเรือมาแล้วครับ ผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาย่างชมข้างในครับ อันนี้ก็สิเป็นร้าน นั่งชิลครับ เป็นโกดังโกดัง นะครับ ก็สิมีเดิน มีหยังให้ถ่ายรูปพร้อม นะครับ ประดับประดาไปด้วยโคมไฟอิหยังครับ มีฮอดบิ๊กซีพร้อมเด้อครับพี่น้อง นอกจากนี้ครับ ก็สิมี ร้านขายเสื้อผ้า นี่ครับเป็นชุดไทยชุดหยัง ร้านขายกระเป๋า ร้านขาย อืมสร้อยคอแหวนที่ระลึกอันนี้เป็นโกดังสองครับรถไฟ อันนี้บรรยากาศข้างหน้าครับ เอาไว้สำหรับ ท่ารถเมล์ครับผม นี่ครับ ซอยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ย่างเลาะ มาหม้องนี้ครับ เดินหม้องนี้ เป็น ร้านอยู่หม้องกลางครับหม้องนี้สิเป็นร้านขายเสื้อผ้าคือกัน นอกจากเสื้อผ้าแล้วก็สิมีร้าน ของกินพร้อมครับ ร้านข้าว ร้านอิหยังมีหม้องให้นั่งอย่างดีครับ ร้าน ชาบอกชาบูร้านขายขนม นี่ครับ ผมก็บ่แน่ใจคือกันครับ เพราะว่าผมก็เคยมาเที่ยแล้วเนาะว่า ปกติน่ะ มันมีส่ำนี้หรือว่าร้านเขาปิด ญ้อนมันมืดซื่อซื่อเดะ มีร้าน อ่าอาหารตามสั่งพร้อม แต่ว่าค่อนข้างที่สิแพงนิดหนึ่งอยู่ อันนี้ก็สิเป็น อ่า ขายของที่ระลึกครับ พวกครกพวกหยังนี่ นั่นล่ะครับ อ่า ชมบรรยากาศไปเรื่อยครับ นอกจากนี้ก็สิมี โซนให้ถ่ายรูป โอ้หม้องนี้คือทรงมิดจีรีเนาะ ถนนบำรุงเมืองครับ อ่ะขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายเด้อ ตอนนี้ก็เป็นเด็กน้อยเพิ่นกำลังร้องเพลงอยู่ครับ ผมก็บ่กล้าเปิดเสียงเพลงเนาะย้านลิขสิทธิ์ คนก็มาเบิ่งนะครับ โอ้แต่ว่าร้องม่วนม่วนเดะ ถือว่ามีพรสวรรค์ อยู่ครับ เป็นวงดนตรีของเด็กน้อยครับ ก็สิมีการเล่นอิหยังพร้อม นี่ครับคือไฮไลต์ของ เอเชียทีคครับ ก็คือชิงช้าสวรรค์หม้องนี้ครับ นี่ครับมันก็สิค่อยหมุนช้าช้าล่ะครับ เพื่อชมเมืองกรุงเทพอ่ามุมสูงครับ อันนี้ ครับ นี่ครับเริ่มหมุนไปแล้ว นอกจากชิงช้าแล้วนะครับ ก็สิพามาเบิ่ง บ้านผีสิงพร้อมครับ นี่ครับแมงมุมยักษ์กำลังไต่อยู่ นี่ครับ มีผีมีหยังพร้อม ข้างๆกันกับชิงช้าสวรรค์นะครับ นอกจากนี้ครับก็ยังสิมี ม้าหมุนนะครับ สไตล์งานวัด ต่างประเทศครับ ม้าหมุนสองชั้น คนก็ บ่ค่อยขึ้นหลาย นะครับ ส่วนหลายก็มีแต่คนมาถ่ายรูป อันนี้ก็เป็นแถวๆ เรือไวกิ้งครับ บรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยายามมื้อคืนครับ มีตึกรามบ้านช่องเต็มไปเบิดเลย หม้องนี้คนหลายหลายครับ เพิ่นมาแน่นกันอยู่หม้องนี้ อันนี้ก็เป็น โต๊ะนั่งครับ แถวๆหลังชิงช้าสวรรค์นะครับ หลังจากที่ว่าย่างได้พอสมควรนะครับ ผมก็มาหยุดอยู่หม้องนี้นะครับหม้องจุดไฮไลท์ของ เอเชียทีคนะครับ ชิงช้าสวรรค์นะครับ ไฟเหลี่ยมมาบๆครับ ดับๆติดๆหมุนไปหมุนมา สำหรับผู้ใดที่อยากขึ้นชิงช้าสวรรค์หม้องเอเชียทีคนะครับ ก็ไปซื้อตั๋วอยู่หม้องนี้ได้ครับผม ซึ่ง ราคาเนี่ยก็คนละห้าร้อยบาทครับผม ได้ทั้งหมดสามรอบครับ ระยะเวลาประมาณสิบห้านาทีครับทั้งเบิด ฮะผู้ใดอยาก ขึ้นก็ขึ้นเด้อผู้ใด อ่า บ่ขึ้นก็เบิ่งวิวอยู่ข้างล่างนี่ละ หลังจากนั้นครับพอสมควรผมก็ ย่างกลับไปทางหน้าครับ เพื่อที่สิ ออกจากเอเชียทีคครับแล้วก็สิ ย่างไปขึ้น บี ที เอส สะพานตากสินต่อนะครับสำหรับ บี ที เอส สะพานตากสินครับก็อยู่ห่างจากอ่องเอเชียทีคประมาณสองโลครับผู้ใดสิย่างก็ย่างผู้ใดสิขึ้นรถก็ขึ้นรถนะครับสำหรับที่นี่ก็มีส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ